ธัมโมหะเวระคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคชติธัมมจารี ขอเจริญธรรมอำนวยพร ท่านสาธุชนชาวพุทธที่สนใจในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั้งหลาย โดยมีคุณพรชัยเลิศสินวณิช เป็นอุบาสกฝ่ายชาย ได้นำพา ญาติโยมเพื่อนๆของตนเข้าปฏิบัติรวมกันแล้วก็เป็น อยู่ถึงห้าคน และที่สำคัญคือโยมกาญจนาวัฒนคำแสง ผู้เป็นเจ้าภาพอาสน์ ที่ได้บริจาคปัจจัย เป็นจำนวนแสน เพื่อให้เกิดความสำเร็จแห่งอาสน์ตรงนี้ ให้ได้ประกอบกิจในทางพระศาสนา คือการเดินจงกรมทำกรรมฐานของอาตมานี่เอง และให้ได้เป็นที่เก็บข้าวของอยู่ข้างล่าง โยมกาญจนาก็มารับเป็นเจ้าภาพ ถวายอาสน์นี้โดยการนำปัจจัยส่วนหนึ่งไปบูชา อยู่ใต้ต้นโพเลยทีเดียว แล้วก็พร้อมกับ เพื่อนๆของตนโยม รพีพันธ์ใช่ไหม โยมพันงามนะกับโยมรวิวรรณนะที่มาด้วยกัน อีกสองคน แล้วก็รวมทั้งคามินก็มาจากนครปฐมนะ พาแฟนสาวแนนมาด้วยนะ ครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นว่าค่อนข้างจะได้เกินจากจำนวนที่ต้องการนะโจก็มาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็เป็น สิบเอ็ด คนนะ ขอกล่าวถึงความ รู้สึกของอาตมาก่อน ในขณะที่ทราบว่าญาติโยม จะมากันแล้ว ก็เตรียม สถานที่เคลียร์พื้นที่ ที่เห็นอย่างโปร่งโล่งทั้งหมดนะ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะเคลียร์พื้นที่ ให้โปร่งโล่งเป็นสุญญาคาร ที่แปลว่าเรือนว่างจริงๆ ปกติ กุฏิของอาตมาก็เป็นสุญญาคารอยู่แล้วล่ะ ไม่มีข้าวของและเกะระกะรกหูรกตาแต่อย่างไร แต่ว่ามีข้าวของอยู่ใน ตู้เก็บของชั้นใต้บันได แล้วของที่อยู่ในตู้แขวนลอย ก็ต้องเก็บให้เรียบออกหมดเพื่อ ต้อนรับญาติโยมจะได้เอาข้าวของมาวางเอาไว้ ในขณะที่ทำการเคลียร์พื้นที่ ทั้งหลายแห่งหลายอย่างอยู่นั้นอาตมาก็เกิดความรู้สึกดีใจ ถามว่าดีใจนี่ดีใจในฐานะอะไร ดีใจในฐานะที่ญาติโยมจะได้มาใช้สถานที่ อาตมาสู้ทำสถานที่นี้ขึ้นมาให้ชื่อว่า กุฏิพระทำกรรมฐานเก้า กุฏิพระธรรมในที่นี้มีวงเล็บว่า เอง คือกุฏิพระธรรมเองนะ คงจะไปปรากฏเป็นภาพให้เห็นอยู่เหมือนกันใน เฟซบุ๊ก และในกลุ่มไลน์ที่อาตมาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วยตนเองมาเป็นเวลายาวนาน เจ็ดเดือนนะกว่าจะได้อย่างนี้ออกมาเนี่ยพื้นเดินจงกรม ที่เรียกว่าเนินได้อย่างเนียนเรียบไม่สะดุดเลยเนี่ย ทั้งข้างนอกข้างในข้างบนด้วย ก็เพียรทำมาเป็นเวลายาวนาน ทีนี้ทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้วรวมทั้งมีอาสน์ใหม่ที่เรียกว่างดงามมากเนี่ย ญาติโยมไม่มาปฏิบัติอาตมาก็ถือว่าเป็นเรื่องเสียหาย แต่ถ้าญาติโยมมาปฏิบัติเนี่ย ก็จะรู้สึกยินดีมาก ที่ญาติโยมได้มาช่วยกันใช้สถานที่ ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะแก่เจ้าภาพที่ถวายปัจจัยมา ให้บูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิหลังนี้นั่นเอง ก็รวมถึงแอร์สองตัวด้วยนะ คุณพรชัยโยมเล็กนกก็มาเป็นเจ้าภาพให้ตั้งแต่ต้น ก็ได้ใช้ประโยชน์ ถ้าหากว่าเราได้ใช้ ประโยชน์มีประโยชน์เกิดขึ้นก็คือเป็นบุญกุศลเกิดขึ้นเนี่ย นี่แหละเรียกว่าคุ้มค่าละ แม้ว่าจะจัดคอร์สปฏิบัติอาจจะได้ไม่กี่ครั้งก็ตาม ในความเป็นจริงอาตมาก็คิดจะจัดให้ได้ เกือบทุกเดือนนั่นแหละ แต่ว่า ก็อยู่ที่ญาติโยมส่วนมากก็จะไม่ค่อยว่างกัน ตอนหนึ่งที่ คุณพรชัยบอกมาว่า จะมาในวันที่เท่าไหร่นะปิยมหาราชตอนนั้น ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อาจจะถึงสี่วันนะตอนนั้นก็พอดีว่าไฟเกิดเสียซะก่อน หลังคาฝนตกก็รั่ว ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ช่างสิทธิ์มา ซ่อมหลังคาแล้วก็ ให้ช่างไฟมาซ่อมไฟให้เรียบร้อย เลื่อนไปในเดือนพฤศจิกาจะดีไหม ก็เลยเลื่อนมาที่เดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วคาดว่าช่างศิษย์ในช่วงเวลานั้นน่าจะมากันได้และช่างศิษย์ก็รับปากว่าจะมาในช่วงก่อน วันที่สิบห้าของเดือนนี้ แต่เสร็จแล้วก็ติดปัญหาอยู่ที่ว่าช่างไฟเพื่อนของเขา จะต้องมาพร้อมกันยังเซตเวลามาไม่ได้ ทีนี้พอยังซ่อมทำอะไรกันไม่ได้เนี่ย อาตมาจะบอกคุณพรชัยไปว่ายังไม่ค่อยสะดวกนะตอนนี้ ไฟยังไม่ได้ซ่อมหลังคาก็ยังไม่ได้ซ่อมยังรั่วอยู่เนี่ยก็ดูกระไรเพราะว่า โยมได้ให้โยมเลื่อนมาแล้ว ก็เลยมากันแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหากันอยู่ที่ตรงนี้ พอกล้อมแกล้มปฏิบัติกันได้อยู่หรอกหาโคมไฟมาให้ในห้องน้ำนะ ก็เลยได้มีคอร์สปฏิบัติเกิดขึ้น ตอนนั้นที่ถามคุณพรชัยไปว่าที่บอกว่าจะมากันในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนพฤศจิกายนนี้ ทางคุณพรชัยเพื่อนๆพร้อมหรือยังอาตมาต้องการทราบจำนวน เพื่อที่จะบอกเจ้าภาพในเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม คุณพรชัยก็ เงียบไปวันละคืนหนึ่งเลย ไม่เห็นตอบมานะคงจะไปถามถามเพื่อนๆก่อน อาตมาก็เลยเขียนบอกไปว่าคุณพรชัยถ้าหากว่าเพื่อนๆของคุณพรชัยไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะ อาตมาเองในตอนหลังก็ได้คิดอยู่เหมือนกันว่าการที่ญาติโยมมาปฏิบัติกันในช่วงระยะสั้นซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษ สองคืนสามวันสามคืนสามวันนี้ ก็ไม่ค่อยจะได้ผลเท่าที่ควร สู้อาตมาปฏิบัติเอง ดีกว่า พูดง่ายๆว่าอาตมาปฏิบัติเองน้ำมันกว่านะ คือได้ปฏิบัติตามที่เราต้องการจะปฏิบัติ เรามีวิธีการปฏิบัติที่เคยบอกสอนญาติโยมให้ไปปฏิบัติอย่างไรเนี่ย เราก็จะปฏิบัติอย่างนั้นได้แต่ว่าพอบอกญาติโยมไปให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ กลายเป็นว่าญาติโยมก็ทำไม่ค่อยได้นะ และตัวอาตมาเองปฏิบัติก็ได้ผลที่ปรากฏได้ดีมากกว่า ก็เลยมีฉันทะในการที่จะปฏิบัติด้วยตนเองนี่แหละมากกว่าที่จะ มาสอนญาติโยม ทีนี้ถามว่า ถ้าจะให้ทำความเพียรเพื่อญาติโยมมาปฏิบัติ ในคอร์สแต่ละคอร์สนั้น เป็นอย่างไรตอบว่าอย่างไร อาตมาก็บอกไปว่า ด้วยความยินดีเลย ที่จะทำความเพียรทางด้านนี้เพื่อประโยชน์ของญาติโยม ที่จริงที่อาตมาบอกคุณพรชัยไปก็เพื่อความสบายใจนั่นเองแต่ก็เป็นการกล่าวผิดไปสักหน่อย แม้สามคืนสามวันถ้าเราปฏิบัติกันจริงๆด้วยความตั้งใจนะ อย่างโจ้เองในคอร์สก่อนก็ปรากฏผลมาแล้ว กลายเป็นว่าที่ปฏิบัติกับพระอาจารย์มาเป็นเวลายาวนานหลายคอร์สอยู่ที่ยูพุทธ โจ้กลับมาได้ผลดีเกิดอยู่ที่กุฏิหลังนี้นะ ตอนสามคืนสามวันนั้น อาจจะเนื่องเพราะว่าได้มาเดินบนไม้สักละกระมัง ไม้สักตอนนั้นก็ยังไม่ดีเท่าตอนนี้นะโจ้นะ แล้วโจ้มาครั้งนี้ก็ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นอยู่เหมือนกัน ถ้าเราปฏิบัติกันอย่างจริงจังแล้วมีความเป็นจริงจังแล้วอาตมาก็เชื่อว่า ย่อมเกิดผลนะส่วนจะมากจะน้อยนั้นก็ตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละบุคคล ตามแต่บุญวาสนาบารมีที่สั่งสมมาทางด้านนี้ของแต่ละบุคคลว่าเป็นอย่างไร เราจะให้เกิดผลได้ดีเท่าๆกันคงเป็นไปไม่ได้นะ แต่ก็เชื่อว่า อย่างน้อยๆเนี่ย ก็จะได้ฟังธรรมรักษาศีลเจริญภาวนาเดินจงกรมสลับกับการนั่งกรรมฐาน ได้เกิดสติได้เกิดสมาธิขึ้นมาอยู่บ้าง ตอนหนึ่งที่เห็นในภาพครั้งหนึ่งคุณประพันธ์ ภัทรประสิทธิ์คนนี้ถือว่าร่ำรวยนะนามสกุลภัทรประสิทธิ์ ได้มาทำบุญวันเกิดของเขาประจำทุกปีเนี่ย เห็นภาพเขาเดินจงกรมอยู่อาตมาแนะนำการเดินจงกรมวิธีใหม่ให้แก่เขา คุณประพันธ์เนี่ยเคย เชิญให้ไปปฏิบัติอยู่ที่โพธิปักทับกวางสระบุรี หลังจากที่เขามาพบปะพูดคุยอาตมาหลายครั้งแล้วก็ลองชวนไปปฏิบัติธรรมดูซิ นี่เขาก็ไปปฏิบัติอยู่ที่โพธิปักทับกวางสระบุรีในสมัยนั้น ตอนขากลับเนี่ย คุณประพันธ์เนี่ยให้ลูกน้องเอารถมารับเนี่ยเป็นรถจากัวเลยนะ <laughs> รถจากัวของอังกฤษเลย มารับตนกลับบ้านนะ หลังจากนั้นคุณประพันธ์ก็ไม่เข้าคอร์สอีกเลย แล้วเพิ่งมาพูดใน วันสุดท้ายที่มาทำบุญวันเกิดของตนกับอาตมานั่นแหละว่าที่ไปกับพระอาจารย์ตอนนั้น ก็ไม่ค่อยได้อะไร ได้อย่างเดียวกลับมาคือสติ นั่นแหละได้แล้ว ถือว่าได้แล้วได้สตินะดีมากแล้วนะ ได้สติอย่างเดียวนะ ได้สตินั่นแหละดีมากแล้วสำหรับการมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพราะเราก็ต้องการที่จะ พัฒนาสติ ไปตาม กายเวทนาจิตธรรมซึ่งเป็นฐานทั้งสี่ของ วิปัสสนากรรมฐาน ทีนี้ก็เอ่ยให้ฟังถึงความที่อาตมาภาพก็มีความรู้สึกปิติยินดี ในการที่ญาติโยมจะได้มาปฏิบัติใช้สถานที่ แล้วก็รวมทั้งเจ้าภาพ ข้าวน้ำอาหาร ที่จะเกิดขึ้นในสามคืนสามวันนี้ ก็จะได้ปิติยินดีเช่นเดียวกันที่มีญาติโยมเห็นญาติโยมทั้งหลายนุ่งขาวห่มขาวมาปฏิบัติธรรมกัน ดังนั้นก็ขออนุโมทนาต่อญาติโยมทั้งหลายที่มาปฏิบัติกันในครั้งนี้ อาตมาถือโอกาสในการที่จะเปิดปฐมนิเทศเปิดคอร์สวิปัสสนาในช่วงระยะสั้น สามคืนสามวันนี้ต่อไป ลำดับต่อไปก็จะ ให้เปล่งวาจาสมาทานศีล อาจารย์อัชราขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ได้นะ จะได้สะดวกขึ้น อ่ะตั้งนะโมก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มยังพันเต
มยังพันเต ติสรณ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ